จ้ะ นั่งก่อน หาท่านั่งก่อนจ้ะ เก็บมันไหม มันปั๊วปั๊วเนาะ ดูก่อนนี่จ้ะ ดูก่อนนี่เด้อ เอาสั้นๆ เนาะ ลุกยาก จ้ะ ลุกก่อน ขัด โอ้ย ลื่น <laughs> ลื่น ลื่น ลื่นพี่น้อง แป๊บเดียวสิเต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะ ใส่ตะกร้าก่อน ตะกร้ามา กรอบถูกกระหักปะล่ะ คนมันจิตุ่ม มันชัน อยากหาเก็บแต่หม่องชันๆ เองเนาะ หม่องอื่นก็มีไม่ไป ไม่อยากข้ามหิมะ โคลนหิมะจ้ะ เป็นโคลนเป็นขี้กะเละ เก็บอันนี้มันจะได้ไม่เปียกรองเท้า ขับรถไปบ้านอีก มันจะหนาว หนาวแล้วก็จิคัน เดี๋ยวคนเป็นภูมิแพ้ นี่จ้ะ งามอยู่ ลื่น ลื่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ บอกใครบอกเจ้าของ คนที่เก็บเอาอย่างนี้จ้ะ นี่น้อยๆ อย่างนี้ แต่ย่าดาวไม่กินเงิน ย่าดาวจะกินส่ำนี่ อย่างนั้นก็ยาวกว่านี้ เดี๋ยวก็จะเต็มตะกร้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บกันยังไง บางคน บางคนดอกนะ กินเถามันไม่ตาย ไม่หักออก ไม่ล้ม นี่ก็ จ้ะ อ่อนๆ มันข้างในนี่ จงไปวี่ไว้ นี่จ้ะ ขี้กะเลน อุ๊ย กำลังขึ้นพี่น้อง ตะปุตะปินั่นจ้ะ ยังเป็นขี้กะเลนหิมะ ดูไม่ดีก็ไปเหยียบละ ล้ม ลื่นล้ม โอ้ย กล้องอยู่ฝั่งนี้ ตั้งนะ ตั้งนี้ เดินมานี่ นะ ถือกล้องฝั่งนี้ กอนี้งามคักนะจ๊ะ กอนี้งามคักเนาะจ้ะเนาะ นี่ประมาณนี้จ้ะ นี่ งามไหมพี่น้อง เสียงหอบเลยด้วยจ้ะ เดินลื่น นี่ ได้หลายแล้ว นี่จะขึ้นใหม่เห็นไหม แต่เพาะแต่แปะที่คนเขาเอาเก็บเอา เขาจะเอาอย่างงี้จ้ะ เห็นไหมคนที่เขากินน่ะ แต่ย่าดาวกินว่ามันไม่นั่น เขาว่ามันมัน แต่ว่าย่าดาวชอบเป็นหวานจ้ะ ย่าดาวกินมันหวาน แต่นี่เขาว่ามันมัน ชอบใครชอบมันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตะปุตะปินะ งามงาม ตะนุ่นเป็นหิมะไป เอ้ย เป็นน้ำแล้ว หิมะละลาย ไปไหวไหม จ้ะ ตาตันหักดังปัวปัวเลยแหละ อ่อนๆ หักดังปัวปัว โอ้ย เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะ โอ้ย ไม่ขึ้น นี่จ้ะ ดูก่อนนี่ ไปนี่จ้ะ ทำให้นี่งามๆ นี่ให้ดูก่อนจ้ะ โอ้ย เป็นงามๆ เก็บออกมาดีกว่าเนาะ ให้เขาง่ายก่อน เก็บออกมา อุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย นู่นจ้ะ งามๆ เก็บไปนี่ งามมาก อ้วนไหมจ้ะ ตัวนี้อ้วนเนาะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว ตะกร้าแล้วจ้า เอาตะตันเลยตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้เอาตะกร้าไปแล้ว มันตกหลุม อึ๊บ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย พอเกินพอแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย รองเท้า รองเท้าย่าดาว มีโคลนมาละ มันก็ไหลหน่อยหิมะ มันก็หิมะอยู่จ้ะ นั่งก่อน โอ้ย ปวดเอว ปวดขาละ ลุกขึ้นไหมเนาะพวกนี้ นี่ย่าดาวลุกขึ้นไหมพี่น้อง เต็มแล้ว เต็มตะกร้าเต็มแล้ว เต็มแล้วก็หายจ่อย ไปไหนให้ดู โอ้ย เป็นตาปากกันทุกคนไม่ได้ ให้คุณปู่มารับ ไปนิด ไปพุกแกหาเปิดจ้ะ ไป พาไปเลย โอ้ หมดแล้ว เออ นกขออีดาก็ บอกคุณปู่ถามพ่อ คุณปู่ถามพ่อแล้วนี่วันนี้ก็พอแล้ว โอเคจ้ะ พี่น้อง เก็บผักพอแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศสักนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่ ชิกเละหิมะจ้ะ โอ้ย ย่าดาไม่ให้ดูหน้าเด้อ ย่าดาเป็นภูมิแพ้ยังผื่นเต็มหน้าอยู่เลย นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะบรรยากาศตอนนี้จ้ะ นี่ก็ปลายเดือนพฤษภาแหละ โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ชอบไหมจ้ะคลิปเก็บผักกูดปีนี้ โอเคจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า